สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่นักลงทุนควรรู้เอาไว้ค่ะ นั่นก็คือสัญญาณทางเศรษฐกิจที่อาจมีผลต่อการลงทุนของเราได้ค่ะ ซึ่งในการวางแผนการเงินนะคะ สิ่งที่เราถูกสอนมาเนี่ยก็คือเราต้องมีการมอนิเตอร์นะคะพอร์ตการลงทุนของเราอยู่ตลอดเวลาระหว่างทางด้วย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าช่วงเวลาไหนนะคะที่เราควรจะปรับพอร์ต มีตัวชี้วัดอะไรบ้างที่เราควรรู้จักวันนี้มาฟังกันค่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ GDP ค่ะ หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ เป็นดัชนีที่บอกถึงการเติบโตของเศรษฐกิจค่ะ ถ้าสมมติว่า GDP ขยายตัวนะคะ แปลว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยกำลังเติบโตค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าติดลบนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจกำลังหดตัวลงค่ะ โดยนักลงทุนมักจะใช้เจ้าตัว GDP นี้นะคะ ในการดูว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจของเรามีทิศทางเป็นบวกหรือเป็นลบค่ะ สัญญาณที่2ค่ะ สิ่งที่เราต้องดูนะคะ ก็คืออัตราการว่างงานค่ะสำหรับอัตราการว่างงานนะคะ สะท้อนถึงสถานะของการจ้างงานของคนในประเทศของเราค่ะ ยิ่งอัตราการว่างงานต่ำนะคะ นั่นก็หมายความว่าเศรษฐกิจเนี่ยดูดีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอัตราการว่างงานสูงเนี่ยก็แปลว่ามีปัญหาต่อการใช้จ่ายแล้วก็การลงทุนภายในประเทศค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์นะคะ ก็มักจะดูแนวโน้มว่าอัตราการว่างงานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงในอนาคตด้วยนะคะ เพื่อมาใช้ในการวางแผนทิศทางการลงทุนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่สัญญาณตัวที่3ค่ะ นั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งอัตราเงินเฟ้อนะคะ เป็นดัชนีที่บอกถึงการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าและก็บริการค่ะ ถ้าสมมติว่าเงินเฟ้อสูงมาก อาจจะทำให้การลงทุนบางอย่างเนี่ยได้รับผลกระทบค่ะ ซึ่งนักลงทุนนะคะ ก็ควรที่จะดูว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไร และก็ควรปรับพอร์ตให้เหมาะสมค่ะ ต่อมาค่ะ สัญญาณตัวที่4ค่ะ คือดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั่นเองค่ะ ดัชนีนี้นะคะ สะท้อนถึงว่าผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ต่อสภาวะเศรษฐกิจค่ะ ถ้าสมมติว่าผู้บริโภคมีความมั่นใจนะคะ ก็จะมีการใช้จ่ายแล้วก็ลงทุนมากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อรายได้ของธุรกิจในตลาดนะคะ หากดัชนีตัวนี้ลดลงนะคะ นักลงทุนเนี่ยก็ควรพิจารณาลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของเราลงด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ดัชนีตัวที่5นะคะ ดูดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราควรมาดูดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจกันด้วยค่ะ ซึ่งดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจนี้นะคะ ก็บ่งบอกถึงความมั่นใจของผู้ประกอบการในอนาคตค่ะ ถ้าสมมุติว่าผู้ประกอบการเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีการขยายกิจการ แล้วก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าดัชนีตัวนี้ลดลงนะคะ อาจจะส่งสัญญาณว่าผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะลดการลงทุนลงนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ คือดัชนีการลงทุนภาคเอกชนค่ะ ดัชนีนี้นะคะ บ่งบอกถึงการขยายตัวของการลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ถ้าสมมติว่าดัชนีการลงทุนนี้สูงนะคะ แปลว่า ภาคธุรกิจเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะลงทุนค่ะ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกนะคะต่อเศรษฐกิจ แต่ถ้าสมมติว่าดัชนีตัวนี้ลดลงนะคะ ก็อาจจะสะท้อนถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจได้ค่ะทีนี้เมื่อเราพิจารณาจากตัวเลขข้างต้นกันมาแล้วนะคะ แล้วก็พบว่าเศรษฐกิจนั้นเป็นขาขึ้นสิ่งที่เราจะสามารถทำได้ในการปรับพอร์ตของเรานะคะ เราควรจะทำอย่างไรดีค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราทำได้ค่ะ ก็คือเพิ่มการลงทุนในหุ้นค่ะ ถ้าสมมุติว่าเศรษฐกิจเติบโตนะคะ เป็นขาขึ้น หุ้นในบริษัทที่มีผลประกอบการที่แข็งแกร่งเนี่ย ก็มักจะมีโอกาสทำกำไรเพิ่มมากขึ้นค่ะ เราอาจจะเพิ่มการลงทุนในหุ้นกลุ่มที่เติบโตตามเศรษฐกิจนะคะ เช่น กลุ่มการเงิน อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าอุตสาหกรรม แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆค่ะ สำหรับนักลงทุนที่ไม่อยากเสี่ยงกับการเลือกหุ้นรายตัว อาจจะเลือกลงทุนในกองทุนรวมหุ้น หรือว่ากองทุนดัชนีก็ได้นะคะ เพื่อรับผลประโยชน์จากการเติบโตของตลาดโดยรวมได้ค่ะ หรือถ้าสมมติว่าสภาวะเศรษฐกิจดีนะคะ อย่างที่3เนี่ยเราอาจจะพิจารณานะคะ การปรับพอร์ตของเราเนี่ยในการลงทุนในพวกกลุ่มกอง REIT ได้ค่ะ เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ ความต้องการของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นค่ะ ทำให้พวกกอง REIT นะคะ หรือว่ากองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ดีค่ะ ไม่ว่าจะจากค่าเช่านะคะ หรือว่าจากการพัฒนาโครงการต่างๆได้ค่ะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากลดความเสี่ยงของพอร์ตลงนะคะ การเพิ่มสัดส่วนของตราสารหนี้ที่มีคุณภาพก็สามารถทำได้ค่ะ หากเราต้องการลดความเสี่ยงของพอร์ตนะคะ อาจจะเพิ่มการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือสูงนะคะ เอาไว้เป็นส่วนหนึ่งเพื่อสร้างรายได้ที่คงที่นะคะ ให้กับพอร์ตของเราแล้วก็ลดความเสี่ยงพอร์ตลงค่ะ อาจจะพิจารณาการปรับพอร์ตนะคะ โดยดูจากนโยบายการเงินแล้วก็อัตราดอกเบี้ยได้ค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะ ก็มักจะกระตุ้นให้เกิดการลงทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อันนี้เราก็อาจจะต้องพิจารณาปรับพอร์ตให้เหมาะสมค่ะ เพื่อลดผลกระทบของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่จะเกิดกับพอร์ตเราค่ะ ไม่ว่าจะต่อหุ้นหรือว่าต่อตราสารหนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราพิจารณานะคะ จากตัวเลขทั้งหมดนะคะ ข้างต้นแล้วพบว่าสภาวะตลาดเป็นไปในทิศทางลบนะคะ เราก็จะปรับพอร์ตไปในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ กับที่ได้เกริ่นมาข้างต้น เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือสัญญาณทางเศรษฐกิจที่พวกเราหรือว่านักลงทุนควรรู้แล้วก็ติดตามกันค่ะ เพื่อให้เราสามารถที่จะวางแผนนะคะ แล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุนของเราในระหว่างทางได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายทางการเงินที่เราวางไว้ในระยะยาวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเบียร์ได้นะคะ เพื่อว่าครั้งหน้านะคะ มีคลิปอะไรดีๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่อยากพูดคุยทักทายกับเบียร์นะคะ หรือว่าปรึกษาเรื่องการเงินนะคะ วางแผนการเงินเนี่ย สามารถที่จะ add official line แอดที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็รับสาระความรู้นะคะ อัปเดตเรื่องการเงินดีๆในแต่ละสัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Beer Money Infinite ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและมีวินัยทางการเงินที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ